สวัสดีค่ะพี่น้องแม่นหยังเนาะบัดนี้คือส่งครึ่งครั้งครึ่งครั้งใส่กัน
คำมอน
เป็นหยังล่ะ
ตามนั่นละ
เออ แม่นหยังมาฮอดคือว่าตามนั้นล่ะ
มาแล้วฮอดดีมาแล้วสวัสดีครับ
ส่งครึ่งครั้งจริงครึ่งครั้งจริงจังเถอะครับพ่อเกิดอิหยังขึ้นค่ะ
ไปเฮ็ดหยังมาไปเฮ็ดหยังมาหัวหน้าเอิ้น
เป็นหยังอีก
ปิดมาพอคือเอิญ
ไปเฮ็ดเมียเขาหรือจังได
ไปเฮ็ดหยังมา
บ่แล้ว
ไปชุดไปอิหยังจังใด
บ่แม่นจังซั่น
ยังเป็นก็ยากเกี่ยวกับเมียเขานี่แหละสักอย่าง
ฮะ ไปเฮ็ดหยัง
เขาเจ้า
เออ
มา
เขาเจ้าโทรมาบอกบ่
แมนบอสบอก
อ่านี่เราหัวหน้าซีเรียสอยู่นี่
เกี่ยวอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับเมียเขาเมียเขาสักอย่างเหรอ
บ่แม่นบ่แม่นเมียเขา
อันไหน
คือ
เฮ้ย
เมื่อวานนี้ไป
เฮ้ย
บอกกระจกแตกก็เลยไปลักเอากระจกวัดของน้ำวัด
อ่า
บ่คิดว่าเรื่องสิมาฮอดเร็วปานนี้
บอสบอสแล้วที่เคลียร์เรื่องเมียเรื่องเมียเรื่องนี่แหละเมียเขานี่แหละสักอย่างหนึ่งเอาฟังแล้วเอาฟังแล้วสิวางไหนเอาบอกถามแล้วสิละ
บอสโจซีเรียสเลยนี่
อะไรวะ
เบิ่นใส่เล่นเอ็มวี
เออเออ
เมื่อยข้างบางเมียเขา
โอ้
เสาซาอายมันเมียเสาหมักกับเมียเขาตามเมีย
สาวสาเมียเขาน่ะเศร้าได้ก็ดีศีลห้า
เริ่มทำงานเลยเริ่มเที่ยงทำงานขอนแก่น
เริ่มเที่ยง
อย่าง
ฮอดดี้เข้ากลุ่ม
โอ้จริงๆเหรอครับ
เนี่ย
เป็นดาราอีกแล้วเมียเนาะ
จังสิล่ะเห็นบ่
รอหลายกันยากสิแหละ
ยาก
ผลงานมันประจักษ์เด้
เออผลงานประจักษ์
เป็นดาลงดาราอีกแล้ว
บัดนี้ ถ้าเบิ่งหนังเด้อบัดนี้ถ้าเบิ่งหนังนะ
พระเอกอีกที
ว้าย
เบิดเท่านั้น เบิดกำพัน
อย่างหน่อยๆก็ต้อง
พี่พานผู้นี้ไปก่อน
บ่
โอ้ เรียนเป็นยังนี่เรียนเป็นพ่อบ่
บ่ได้มันขับรถให้ซุมือปะนี่
โอ
สิพาลงคว้างหรอกคันบ่พอใจนี่
้ โว้
อย่างหน่อยก็ต้องมีแหล้วเนาะจังเล็กจังหน่อยแม่นบ่
เออจังหน่อยก็ต้อง
เออ
เอาอยู่ในเรื่องกับขับรถคือเก่า
เนี่ย
ฮะ
กับขับรถคือเก่าหลาย
เนี่ยนะครับ
ให้เล่นหนังก็ยังเสียขับรถอีกอยู่ติ
เออขับรถ
โอ้
บอสคนขับรถคือเขา อ๋อ
วาสนาแม่จะว่าเฮ็ดมาด้วยอีหยัง
เขาถนัดอันไหนเขาก็เฮ็ดอันนั้นแหม่อ้าย
นะ
เขาถนัดอันไหนเขาก็เฮ็ดอันนั้น
ไม่หยังเจ้าของ
เออ ก็ได้เนาะจะมีอัน
ครับผมการแต่งตัวเดี๋ยวอยู่นี่บอกแต่งตัวธรรมดาดูดีนะ
โอเคครับผม
เราจะออกเป็นผัวมันอีก
แต่งแต่งแต่งตัวธรรมดาห้ามลอกก็บอสวงเล็บ
ทรงมี ทรงมีเงินจังหน่อย
ตรงนี้ก็จะหน่อยป่ะ
แต่มีเพิ่นมีอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้
เออเด้
อยางมันหนีมาพอคอนเทนต์พอดีโอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะคลิปนี้
อ๋อได้ฮอดแปดแล้วติ
เลิศ
ได้แล้วแหม
ว่าจะได้สามหนึ่ง
อุ้ยเขาได้คอนเทนต์แล้วเด้อว่าหันนี่
หากินง่ายเนาะจังสี่กับสองสามแสนเนาะสู
ว่าสัญญางมาแล้วเมื่อกี้สัก
จังสี่กับสองสามแสนเนาะเดือนหนึงนี่แม่จังสี่แม่โอ้
สาธุเด้อเด้อฝ่ายสาธุเด้อ
หมายถึงว่ายอดวิวร่วมกันไหม
เออเออ
เดือนหนึงไหม สิบ่ได้อยู่บ่เดือนหนึงสามแสนวิวนี่ไหม
สามแสนวิวได้เมื่อวานนี่ก็ได้อยู่เมื่อวาน
ได้อยู่ตัว นะว้ายสาระบ่นี่
ฮะ
สาระบ่นี่
เมื่อก่อนนี่เมื่อวานสองแสน
เล
เมื่อวานรวมิกันสองแสนวิวอยู่เมื่อวานเมื่อเมื่อก่อนนี่สามแสนกว่า
ศ เลิศ เลิศบ่ต้องเฮ็ดหยังแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดงานอยู่
<laughs> บอกหมายถึงว่าบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดไรไปก็นี้แล้วซะนี่
แม่ก็อยากได้เดือนสามแสนสี่แสนบาท
แม้เดือนละสามสี่แสนเอาเวลาไหนนอนล่ะ
ตอนนี้จอยแล้วนะตอนเนี้ย
เออเจอเลยอย่าไปกลัว
อยากขาวทักมานะคะ
โอเคอยากข่าวทักมานะคะพนักงานพิทยานเนาะ
การ
เมื่อกี้
ยังอีกล่ะ
เมื่อกี้มีคดีกับผู้ฝ่าย
คดียังอีก
ผู้ฝ่ายสิมาลอยหอมแก้มผมวะ
เอา
เนี่ย อย่าไป
ใช่ไรกว่าอีกเหรอบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าอยากลอยหอมแก้มคือความหมายอยากจีบบ่ความหวังเอาความสวยไปใส่ให้เกิดประโยชน์ไหมอ้าย
ต้มช่วย
<laughs> ความสวย
เพิ่นมา
ความสวยไปใส่เกิดประโยชน์
เพิ่นมาใช้บริการขอรหัส
เขา
ไวไฟครับผม
อยากไปอยากได้รหัส
ดี
Wi-Fi นำเขากับ
ทำไผอ่ะ
เด้
เนี่ย
เขาก็ต้องไปล่อไปอ้อยเขาไปอ้อยออกเขาลายายขอรหัส
นี่
Wi-Fi เนี่ยยายให้หอมแก้มเที่ยนึง
เนี่ย
มันเลยว่าเปลี่ยนเป็นหอมหอมเป็นเป็นเย่หอมผมได้บ่
เอ้ย
มันจังดูรอนะ
พูดแล้วเพิ่นเว้า
เห็นได้จ้ะว่า
เขาไม่อยากหอมตน
เขาขี้เกียจ <laughs> เอามันเอาจิจู่ห้องพร้อมเด้
เขาขี้เดียด บอก
แม่นเขาก็เลยว่าอุ้ยมักวัตถุโบราณก็บ่บอก
ให้ตัวไปยังบ่เอาน้ำล้างก่อนน้ำก๊อกน้ำล้างออกดีดีๆพงซักผ้าขูดถูออกดีดีๆก่อน
<laughs> น้ำมนต์นี่แหละ
อย่าปวดปวดออก
หมายถึงก้อนหอม
แม่น
โอ้ก้อนหอมเขาเตรียมแก้มหอมๆไว้ให้ค่อยหอม
มันหอมตัวเนาะ ปวดโคบักโม่
หอมแล้วแล้วเห็นไดบัด
หอมแล้วแล้วก็หักตัวมัน
<laughs> เอาน้ำกรดเซ็ตออกมาดิติ
เออ
กันเล่าเรื่องหอมผู้ที่ถนัดก็คือพี่ฮอดดี้ผมบอกผมบ่ค่อยถนัดหรอก
แน่
ผมหอมถนัดครับ
ต้องต้องหอมเรื่องจังซี่นะ
งาน
หน้าเวทีนี่ผมผมยืนหนึ่ง
โอ้งานบ้านแตกสะแหลกขาด
ครับยืนหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้โถ
เออ
บักบกรุ่นน้ำหมากกระจายนี่ก็ถนัดคือกันนี่
ฟอง <laughs> รุ่นซักไม้คันเท่ามาบ่
แม่น
ย่างอยู่ท้ายบ้านอยู่หน้าบ้าน
นั่งเคี่ยวหมากอยู่หน้ามิก
ผู้สาวกรี๊ดเลย
เอ้ย
นั่งเคี่ยวหมากอยู่หน้ามิกก็เลี้ยวเห็นประเภทคันรุ่น
เดาแก่ฟ้าถาเลยว่าติ
แม่นคันเด็กน้อยเด็กแรงนี่บ่บ่สนใจดอก
โอ้ควัน
เขาสิไปโฟกัสประมาณห้าสิบขึ้นสี่สิบห้าสิบขึ้น
ขวัญขวัญขวัญใจสวมันเถอะ
สี่สิบห้าขึ้นนี่แหละคือสเปคเลยเด้สเปคหลักๆเลยเขาต้องเขาต้องเน้นเด้
โอ้ โอ้ โอ
แม่นสินั่งอ้ยู่ไกลบ่ได้มืดบ่ได้ก็ส่องเบิ่งส่องหาพ่อ
อื
อืม
ม
นั่นแหละสังเกตง่ายๆโลด
ขวัญใจสวเนาะ
อ่อนละถ้วยเลยบอกง่ายซะคันเหลียวเห็น
อันนี้คือสว้
โอ สูงวัยล่ะ
อ่าสูงไว้
รุ่นบอกว่าอยู่นำกันไปเกิดเป็นมื้อเอาแต่ยาเบาหวานยาความดันให้กันกินนะ
เออ <laughs>
แบบว่าอยู่นำกันไปปัวกันไปนะแบบ
ทนายยังวะ
แบบนี้บ่ค่อยมีเวลาอยู่นำกันเลยผมว่า
เป็นหยังล่ะ
หมอสินัดดูเออหมอสินัดเดี๋ยววันพุธต้องไปเอาเบายาเบาหวานก็ไปเมิดมื้อ
อยู่แต่โรงพยาบาล <laughs> เออ เออ
เออ
วันอังคารเอายาความดัน
เออยาความดัน
โอ้ยเรียกของอยู่ไสวะ
วัน เจ้ากดเขารวมไป
บ่จักดิอันนั้นได้อยู่ในไสในสแปมนี่ติในสแปมก็มีแต่
กลุ่มจะได้สิไปอยู่ในสแปมจ้ะนี่
ในสแปมก็มีแต่เอิ้นไปอั่นโพสต์งานโพสต์อิหยังดอกโพสต์เวฟนู่นนี่นั่นเรื่อง
<laughs> ผู้สาวทักมาตื่นหนึ่ง
มีคุณภาพ
โอ้นี่เด้มาแล้ว
โอ้ยเนาะ
คุณภาพสูงนะครับบอสจึงเรียกตัวใช้ตลอดนะถือว่า
แม่คักมักเมียเขา
แม่น
เป็นพระเอก
ห้วยกับเติบ
แนวหน้าน่ะกับพระเอกแนวหน้าของสาว
แนวหน้า
เติบเติบหนึ่งอยู่เด้เห็นว่ากระได
น้อยอะพี่น้อง เออคนแถวนี้เขาบ่ค่อยถ่อมตัวกันเด้พี่น้อง
เอ้า ไปไทย เอ็ม วี เพลงยายไล่กันห้วยบ่ทันปล่อยสำเร็จเราดังเพลง
เออยอดวิวแปดแสนแปดแสน
โอ้ย ถ้ามึงไปยัง
แปดแสนวิวแล้วแม่
ถ้ามึงไปยังฮอดมือปล่อยเพลงยายไล่
แปดร้อยล้านวิว
คนที่ท่วง โอ้ยจังสิก็เอามาเป็นพระเอกเนาะ
<laughs> เก้ากับเก้าดิ
โอ้ย
อุ๊ยรออยู่แต่งตัวแต่งตัวจั่งใด
โอ้ยที่แรก บ่ที่แรกดีใจอยู่ ดีใจอยู่ บัดนี้ผู้กำกับจั่งว่า ไปบอกช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้า costume
อืม
อ่า ผมขอ feel แบบแบบ อายุอานามเท่าๆกับนักร้องเลยนะพะนะวะ
แม่ถอนตัวก็บ่ได้ไปต่อก็ไปบ่ถึง
ถอนตัวก็บ่ได้จั่งใดเสียนะค่าน้ำมันไปบ่แพง
<laughs>
โอ้ย
เท่าใดจั่งใดก็จั่งจั่งใดจั่งว่ากันตั่วติ
จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น
ดีใจบ่นี่
ฮะ
เพลงนี้ความรู้สึกจังไดนี่สิได้เพลงของพี่แม่นพร้อมเด้นี่
โอ้ย ดีใจแหล้วเนาะ ดีใจแหล้วเนาะ บ่ดีใจจั่งใด
พระเอกคิวทองสาวน้อยเด้อนี่พี่น้อง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเพลงนี่บ่แม่นธรรมดาเดะนี่
อืมชื่อเพลงหยังเกาะ
เมื่อยคักมักเมียเขา
อืม
รอชมรอติดตามเลยพี่น้อง
รอชมรอติดตามนะพี่น้องครับ รับรองว่าสุดยอดอยู่แล้ว งานคุณภาพอยู่แล้ว
แม่นระดับ
เออ
โอเคครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงระดับฮ็อตดี้ ทวีศักดิ์ระดับหนุ่มโจยมนินทร์ว้าวว้าว
เอาขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องครับ
ขอบพระคุณค่ะ รอติดตามนะคะ
ครับ
รอติดตามนะคะ เอ็ม วี เพลงใหม่เพลงหยังเกาะ
เมียคักมักเมียเขา
เนี่ยเมื่อยคักมักเมียเขาค่ะพี่น้องคะเจอกันเลยพระเอกฮ็อตดี้ ทวีศักดิ์เล่นเป็นต้นสำสาใหญ่ค่ะ
บ่แม่น
ผู้สาวผู้ผู้แสผู้สาวเพิ่นบ่ค่อยมักดอก
เป็นกะเทย
เด็กกระเทยอีกแล้ว
แม่น ๆ เป็นหมู่นางเอก
มักแต่เมียเขา
เจ๊เจ๊ยังเกาะ
เออ เตรียมวิก ฮะ
เจ๊เจ๊ยังเกาะ
ดีดี ดีดี
เออเจ๊ดีดี
เป็นหมู่นางเอก
เก่งใจห้อยสักอยู่แขนนะเด้อพี่
ไปซ้อมก่อนดอก
แม่รุ่นเจ้าไม่ได้ซ้อมหรอก มันอยู่ในสายเลือด เอาละค่ะพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจน้ำในกันแล้วกันค่ะซิงเกิลใหม่ เอ็ม วี เพลงใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะเมียครับมักเมียเขาค่ะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บอสโจเรียกพระเอกฮ็อตดี้ ทวีศักดิ์มาพบด่วนเกิดเรื่องอะไรขึ้นวันนี้เฉลยแล้วนะคะฝากเป็นกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ครับเจอกันใหม่ค่ะหากกันแพ้กันอย่ากดขามโฆษณาด้วยพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ครูฝ่ายละกาเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาไว้น้ำในกันแล้วกันค่ะ ไปแล้วครับไปแต่งหน้าก่อนนะไปเร็ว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 